นี่เราพุทธเถรวาท ถ้าหากว่ามีผออย่างเงี้ยมาดูแลสำนักพุทธเจ๊ง ผมฟังแล้วขัดหู ถ้าอยู่ในศาลผมซักตายเลย ผมแล้วปวดหัวไอ้ผอสองคนนี้เหลือเกิน ท่านไปบอกหน่อยนะ ไม่มีภูมิเลย ต่อให้ประชาชนทั้งประเทศงงเป็นไก่ตาแตก
ไม่มีปรากฏเนี่ย ภาษาไทยการสื่อสารง่ายๆแล้วเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริง
ให้ผมตอบไปใช่ไหมครับ
ครับต้องตอบฮะเราต้อง
ครับไม่จริงนะครับ
เราต้องกล้าหาญตอบครับ
ไม่จริงอ่าหนึ่งคือไม่จริง
ทุกท่านคงจะ ได้ฟัง ข่าวให้สัมภาษณ์ ท่านรัฐมนตรีว่ารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี คือคุณพิชิตชื่นบาน แล้วก็ มีผอ.สำนักพุทธแล้วก็ผอ.บุญเชิด ซึ่งเป็นผอ.อยู่ที่จังหวัดปทุมธานี สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดปทุมธานีแถลงข่าว ท่านงงไหม ถามว่าท่านงงไหม ผมยังงงเลย เขาถามว่าไปไหนมาเขาตอบสามวาสองศอก เขาถามท่านรัฐมนตรีถามว่า ตกลงเชื่อมจิตมีหรือไม่ ถามถึงสี่ครั้งนะ แทนที่จะตอบว่าไม่มี ไม่มีเพราะอะไรไม่มีเพราะไม่มีบัญญัติอยู่ในพระไตรปิฎกมันก็จบ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีในพระไตรปิฎก แล้วไปยกใครมาอีกครับไปยก นิกายมหายานทิเบต ไปพูดทำไมครับผอ.บุญเชิดพูดทำไม นี่เราพุทธเถรวาท ถ้าหากว่ามีผอ.อย่างเงี้ยมาดูแลสำนักพุทธเจ๊ง ผมฟังแล้วขัดหู ถ้าอยู่ในศาลผมซักตายเลย ผมถามว่าผมถามคุณที่ว่าเชื่อมจิตเนี่ย มีบัญญัติอยู่ในพระไตรปิฎกหรือไม่ ไม่มีจบแต่ที่ตอบเลี่ยงบาลีเลี่ยงไปเลี่ยงมาสุดท้ายท่านรัฐมนตรีสามครั้งที่สี่ถึงตอบว่าไม่มีแล้วก็ไปยก ทิเบตมาอีก ประชาชนก็งงไปอีก อะไรของคุณเนี่ย ผมว่ายุบไปได้แล้วมึงให้มหาหมีเป็นผอ.สำนักพุทธดีไหมเนี่ย ตอบก็แบบศรีธนนชัยอ่ะ ผมไม่สนใจพวกคุณหรอก ประชาชนเนี่ยนักข่าวอ่ะเขาอยากจะฟังคำถามเดียวคำตอบเดียว ว่าเชื่อมจิตอ่ะมีในพระเอ่อมีไหม มีไหมคุณตอบไม่มี ไม่มีเพราะอะไรไม่มีเพราะบัญญัติในพระไตรปิฎกแล้วไอ้แล้วไอ้ไอ้ที่อ้างไอ้ที่อ้างว่าเป็นลูกพุทธเจ้า เป็นลูกบุญธรรมเจ้าแม่กวนอิม เป็นพระอนาคามีเป็นเพชรละนาคานาคราช เชื่อมจิตสองเวอร์ชั่นหนึ่งสองมีไหม ไปตอบไม่มีในพระไตรปิฎก ผมแล้วปวดหัวไอ้ผอ.สองคนนี้เหลือเกิน ท่านไปบอกหน่อยนะ ไม่มีภูมิเลย ตอบให้ประชาชนทั้งประเทศงงเป็นไก่ตาแตก นักข่าวมาถามตกลงพี่อนันต์ชัยจะเอาไงดีก็มันไม่มีไง ไปตอบอะไรยืดเยื้อ ท่านอุตส่าห์ถามถึงสี่ครั้งแน่ ไปตอบ ไปไหนมาสามมาสองศอกท่านถามสี่ครั้งคุณไปดูดิ นะ นี่จุดหนึ่งนะคือ คำว่าเชื่อมจิตไม่มี และก็ไม่มีเพราะอะไรไม่มีเพราะไม่มีบัญญัติในพระไตรปิฎก แล้วเรื่องเกี่ยวกับการกล่าวอ้างว่าเป็นลูกพุทธเจ้า เป็นลูกบุญธรรมเจ้าแม่กวนอิมเป็นพระอนาคามีหรือแม้แต่เป็น เพชรภัทรนาคาอวตารก็ไม่มี เพราะศาสนาพุทธเราเนี่ยเป็นพุทธเถรวาทครับ ไม่มีการอวตารเหมือน ศาสนาฮินดู คุณตอบให้มีภูมิหน่อยให้สมกับปริญญาธรรมเก้าหน่อย ผมมีปริญญาธรรมเป็นร้อยเขาไม่ตอบอย่างที่คุณพูดหรอก กล้าๆหน่อยกลัวเขาจะฟ้องหรือยังไง ทำไมพูดอย่างนี้ นะครับพูดมันต้องแบบ อุตส่าห์นั่งโต๊ะแถลงข่าวเขารอมันตั้งสองสามวันคุณตอบได้แค่นี้เหรอ นะแล้วก็มาพูดอีกว่าไม่มีหน้าที่เอาหนักเข้าไปอีก มีหน้าที่หรือไม่มีหน้าที่เดี๋ยวต้องให้มหาหมีตอบ เอามหาหมีตอบครับที่เขาบอกว่าสำนักพุทธไม่มีหน้าที่ ตกลงว่าใครมีหน้าที่ไอ้ที่ผมไปดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ยแสดงว่าผมไม่มีหน้าที่ใช่ไหม แล้วคุณทำอะไร เชิญมหาหมีครับ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสาร สาระความบันเทิง ครบครันมาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมติดตาม Thainews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ